นี่นี่นี่วันเนี้ยฉันจะไปทำธุระอยากจะยืมเงินหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะได้จ้ะแล้วจะคืนเมื่อไหร่จ๊ะ
คิดว่าอืมเดือนหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเอามาคืน
ต้องสัญญานะ
จริง
โอเคโอเค อ่ะ
ๆขอบคุณค่ะ
จ้า
<laughs>
โทรไปก็ไม่รับ ไม่ตอบ โทรไปหลายครั้งแล้วนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโทรไปแล้วโอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด ไม่ตอบใช่ไหมโพสต์จากนี้ต้องโพสต์ประจานให้เสียชื่อเสียงไปเลย
นี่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 
ใครเหรอ
นี่มันภาพเธอนี่โอ๊ยตาย
ฮึม เอาหน่อยโกรธแล้วนะเดี๋ยวจะโพสต์ Facebook เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวจะบอกให้รู้ไปเลยว่าใครหน้าไหนที่มายืมเราให้เสียชื่อเสียงไปเลย
ดูนะดูภาพดูภาพนางเจ๊คนนั้นนะ เนี่ยคนเนี้ยเป็นคนแบบนี้เหรอ
นี่รู้ไหมอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมคนนี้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 
เนี่ยคิดมากเนี่ย เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
คนนี้คนนี้คนนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นยังเห็นยัง
เนี่ย นิสัยแบบเนี้ยนี่แน่
ฮาย
เอ้ย
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีไหมคะมีอะไรไหมคะ
เนี่ยฉันมีปัญหานิดนึงอ่ะอยากจะขอยืมตังค์เธอหน่อยอ่ะได้ไหมอ่ะ
ได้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 เดี๋ยวฉันจะโอนให้นะมาคืนเมื่อไหร่ล่ะ
เดี๋ยวรอนะพอเงินเดือนออกเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาเงินไปคืน
โอเคโอเคเดี๋ยวโอนให้นะโอเค
ขอบใจนะ
อีกแล้วเลื่อนอีกแล้วไม่คืนเงินอีกแล้วต้องโพสต์ประจาน
ตายแล้ว
เนี่ยมายืมเงินฉันกู้เงินฉันแล้วก็เลื่อนอีกแล้วเนี่ยไม่จ่ายแล้วนาทีฉันต้องโพสต์ประจานให้รู้กันไปเลยว่าเป็นใครจะได้จำไว้
ติงติงติง ติง ติงติงติง
ทำไมอ่ะต้องโพสต์ เฟซบุ๊ก ด้วยอ่ะทำให้ฉันเสียหายเลยเนี่ยฉันน่ะเลื่อนก็จริงแต่ฉันก็มีจ่ายเงินไปนะ ทำไมต้องโพสต์ เฟซบุ๊ก แบบนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปแจ้งความตำรวจเลย นี่ครับ
ฮะ ฮะ
คุณน่ะโพสต์ เฟซบุ๊ก ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเขาก็โมโหมากเลยแล้วโดนต่อว่า
ไม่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  ไม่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 
คุณน่ะทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ไม่ไม่
คุณจะต้องโดนปรับนะครับมานี่เลยครับ
ไม่ไม่เออ